สวัสดีครับอยู่พบกับลิศเลยนะครับลิศอยู่ที่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนี่เองนะครับวันนี้เราจะพามาดู Active นะครับติดตั้งอุปกรณ์เหมือนกับตัวท็อปเลยหรือว่าเพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะครับคือฟังก์ชัน Cruise Control นั่นเองนะครับผมก็เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะครับผมปกติรุ่น Active เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน Cruise Control มานะครับไม่มีระบบ Multi Function มาแล้วก็ไม่มีหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Android สัมผัสนะครับ คันนี้เดี๋ยวเราพามาชมครับติดตั้งเพิ่มเติมไปเลยนะครับว่าติดตั้งยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันใกล้ๆเลยครับไปเลยครับไปกันเลยครับผมนะครับก่อนอื่นเราพามาดูรถเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งระบบ Cruise Control คือไม่มีตรงนี้เนาะนะครับมีแต่ Multi Function นะครับผม นี่แต่ก็ติดหน้าจอเหมือนกันนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ถ้ามีกับไม่มีต่างกันยังไงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูคันที่มีกันครับไปกันครับ นี่ครับก็เราพามาดูครับคันนี้ติดตั้งเรียบร้อยเลยนะครับก็จะมีปุ่ม Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว Cruise แล้วก็จะมีตัว Resume แล้วก็ Set นะฮะนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่า มันจะขึ้นหน้าจอยังไงนะครับ นะครับระบบก็หลังจากเราติดตั้งไปแล้วเราก็สามารถกดเซต เปิดได้นะครับ แล้วก็มี multifunction สำหรับปิดเสียงเปิดเสียงด้วยนะครับนี่ แล้วก็กดเปิดนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดไปหนึ่งทีปุ๊บก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเราใช้งานก็จะมีปุ่มสีเขียวหรือปุ่มเซตนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูนะครับเป็นคลิปสั้นๆว่าใช้งานยังไงแล้วก็ เปิดปิดยังไงนะครับแล้วก็หลักการทำงานของ Cruise Control เนี่ยคือทำงานยังไงนะครับ หลังจากที่เราชมคลิป Cruise Control ไปแล้วนะครับก็ราคานะครับผมราคาเปิดระบบ Cruise Control นะครับพร้อมปุ่มติดตั้งเนี่ยของแท้เลยนะครับอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับผมก็สามารถสั่งกับลิสต์ได้เลยหรือว่าสามารถเข้ามาดูผลงานก่อนได้นะครับผมก็หลังจากที่เปิดไปแล้วลูกค้าก็ใช้งานเดินทางไกลนะครับอยากจะ ติด Cruise Control นะครับผมเพื่อให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ปุ่มติดตัวหน้าจอ Android เพิ่มขึ้นไปให้ด้วยนะครับผมก็ราคา 8,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีตัว Multi Function หรือว่าตัวเพิ่มปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้านข้างนะครับก็สามารถติดเพิ่มได้อีกเช่นกันนะครับผมก็ยังไงลิศขอฝาก Cruise Control นะครับใครที่อยากติดตั้งเพิ่มในรุ่น Active ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผมยังไงลิศขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ